สวัสดีเหล่าคนโสดทั้งหลาย นี่ก็ Valentine แล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมอัดไว้ในช่วง Valentine นะครับ แต่ว่าคลิปนะครับจะมาหลังช่วง Valentine นะครับ เป็นคลิปพิเศษที่ผมจะมอบให้ทุกคนนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยหมอนของเราเนี่ยมีครบคอลเลกชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงของใหม่ด้วยนี่2ตัวนะครับ นี่เล่นที่ญี่ปุ่นกันเกลื่อนนะช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็ไปหามาได้นะครับ จะได้ครบเซตแบบผมเนี่ยครับเอาไปโชว์เขาเลยเต็มที่ แล้วก็แน่นอนนะผมในช่วง Valentine เนี่ย ในเกม War Thunder นะครับ มีรถถังอยู่คันหนึ่งนะครับ ชื่อ Valentine นะครับ เป็นรถถังของประเทศอังกฤษนะครับผม แล้วก็ผมหยิบมันมาแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นตัว 57มิลลิเมตรนะครับผมไม่เอาตัว 75 มานะครับ เพราะตัว 57 เนี่ยกระสุนมันเจาะดีกว่านะครับ แต่ว่ามวลมันน้อยแค่นั้นเองนะครับ โอเค เรามาดูเรื่องตัวรถกันดีกว่านะครับผมสำหรับนี้เนี่ยจะได้ปืนหลักอยู่ที่ 57มิลลิเมตรนะครับผม ส่วนกระสุนผมจะมานะครับผมจะเป็นลูก APCBC นะครับผม หรือคือลูกเจาะเกราะแบบธรรมดาเลยนะครับสำหรับลูกนี้เนี่ยมันเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 122มิลลิเมตรนะครับผมที่ระยะ 10 เมตรนะครับที่เกาะ0องศานะครับผม เป็นลูกกระสุนที่น่าคิดถึงมากนะครับ หลังจากที่เราไปอยู่top tier มาได้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราย้อนกลับมาเล่นอะไรพวกแบบคลาสสิกแบบนี้เนี่ยแม่งโคตรน่าคิดถึงเลยนะครับลูกแบบนี้นี่ฮะสำหรับนี้เนี่ยผมจะเอาไปเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนี้นะครับ29 ลูกเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มความเสี่ยงให้กับเรานะครับ แล้วก็อีกลูกหนึ่งนะผมที่ผมจะต้องเอาไปนะครับ ก็คือลูก HE นะครับผม ลูกระเบิด เราจะไปยิงพวกรถถังที่มันเปิดประทุนนะ เพราะว่าสมัยสงครามโลกที่2อ่ะมันไม่ได้มีแบบว่าเกราะที่ต้องมาคุมรอบตัวขนาดนั้นนะครับ ก็จะเจอพวกรถเปิดประทุนนะแล้วก็เอาลูกนี้ยิงได้เลยนะครับ โดยเฉพาะชิฮา LG นะของประเทศญี่ปุ่นนะที่เป็นป้อมใหญ่ๆ 120มิลลิเมตรนะครับผม แต่ผมจะเรียกในเกมว่า <laughs> ชัยฮานะครับ กับชัยฮะนะครับสองชื่อนี้นะผมจะเรียกมันอย่างนี้นะครับ จริงๆมันชื่อชิฮานะครับ เอาไปยิงแบบลูกเดียวอ่ะโคตรฟินนะครับ แต่ช่วงแรกๆของคลิปเนี่ย ผมลืมเอาไปเว้ย ผมลืมเอาลูกระเบิดไปนะครับ ผมก็ใช้ลูกแรกยิงไปดิ โอ้โหทรมานใช่ไหมกว่าจะตายแต่ละคนได้เนี่ยนะ โคตรทรมานเลยนะครับ ฉะนั้นแนะนำให้ติดไปด้วยนะครับ โอเค ผมลืมพูดถึงเรื่องของตัวรถใช่ไหมตัวรถเนี่ย มันค่อนข้างจะช้านะครับ ตามสไตล์รถอังกฤษนะครับผม แม่งโคตรอืดเลยนะครับ แล้วคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า แทบไม่มีเกียร์ถอยหลังนะครับ ดูดิ-3อ่ะ โคตรช้านะครับ แทบไม่มีเกียร์ถอยหลังเลยก็ว่าได้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปพิเศษในวันนี้นะครับผม ผมจะเล่นคันนี้ไปโชว์ทุกคนกันนะครับ ในฉลองในวัน Valentine นะครับผม ส่วนพระจะเป็นไง เราไปดูกันเลย สุขสันต์วันคนโสดพวก ข้างหน้า ไป โอ้โห ข้ามหัวเลยวะ ไป เอาเหอะไม่โดน ไป ไม่โดน โดนโอ้โห damage เอาไม่โดน ไป เฮ้ยโดนสักที ไปแล้วนะครับ ไม่ขึ้นมาละ โอเค เราดันขึ้น ระเบิด โอ้ไม่โดน ล็อกตัวนี้ไว้นะครับซ้าย ไปโดนครับผม critical ตายไป2คน โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงเข้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงยังวะ อะไรอ่ะ ผมมันยิงเข้าได้ไงวะ โดนซ้ำเติม แอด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  เอาแก้ว รอบนี้ด้านข้างงั้นเหรอ คิดว่าไหวอยู่มั้ง เรียบร้อยตายเลย ดอกเดียว ถือว่าฟุกนะครับโอ้เอาจนได้เนาะศัตรูเนี่ย มุมนี้ไม่ดีเลยครับผม แตกสลายกระสุนซะด้วย โยกซะหน่อยรอมันออกมาครับ ยอด โดนแน่นอน โอ้โห damage อันน้อยนิด สูง โอ้ โอ้แม่งแม่นจังวะ โดนดอกเดียวตายเลย ฮะ มันระเบิดตรงหน้าซะด้วย อะไรวะ หรือขวา ขวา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  ยิงเข้าครับผม แต่ damage ไม่แรงเลย ตรงกลางสวยตายทั้งคันครับผมข้างหน้า โดน ตรงนี้ ไปสวยโดนครับผม รถถังญี่ปุ่น เนี่ยเจอแล้ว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  ปัง ซัดเข้าไปที่เครื่องยนต์ อยู่นิ่งๆให้ยิงสักทีเถอะหน้า ไปดอก โอ้โหสะเก็ด เบาจัด โอ้โหสะเก็ด โอ้โหสะเก็ด <laughs> เฮ้ยมึงเบาจังอ่ะ เฮ้ย โอ้ยมันเบาจังหวะ กระสุนหรือลูกเห็บเนี่ย <laughs> ไม่มี โอ้ข้างหน้าสองคัน ใช่ฮะ ปืนส้มไปดิ เอาไปลูกหนึ่งเรียบร้อย ทะลุหัว ค่อยๆดอดทีละคนสองคน เดี๋ยวก็ตายหมดเองอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ามายุ่งเฮ้ย ไปโอ้โห ปาก้อนหินใส่เขาหรือไงเนี่ย สวย อย่ายุ่งไอ้คันนี้กูจะเอาคันนี้ให้ตาย โดน โอเคสวยทำดี โอเคสวยเพื่อรัดให้หมดเยี่ยมจริงๆซ้าย ใช่ไหมซ้ายใช่ไหม หรือขวา เสียงขวาโอเค ไปครับ ความแค้น เอ๊บโอ้ยนิดเดียว ป้อมไม่ยอมลง มุมกดผมมันไม่ได้อะ ทางซ้ายได้ยิงแน่ เจอละ ปั๊บ มันเข้านะแต่แบบ damage มันไม่ค่อยแรงว่ะ ซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมีไม่ใช่ซ้ายดิขวา โอเคดักอยู่2คันนะครับ M24 มันยิงผมเข้าอะดิ M24 อะ แล้วตายหมดเลย ยิงไม่เข้าอะดิ เรียบร้อยผมตายไปผม อีกตัวหนึ่งมันรอดนะครับ อุ้ย โดนข้างหลังเหรอ ใช่โดนข้างหลังนะครับ แหกเลย กำลังจะแจ้งเกิดเลยอ้าวเฮ้ยเพื่อนไม่เห็นเหรอ Open fire เฮ้ยมันแค่ M22 เองไม่น่ากลัวหรอกขนาดน่ะ โอ้ไกลๆนู่นเลยแพนเซอร์ ตัวนั้นตัวอันตรายเลย ประมาณนี้อะ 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 ประมาณนี้ <coughs> ให้มันเปลี่ยนคนเลยจังวะ เฮ้ย ไอเราก็ดักหน้า ไป อ่ะไม่ตายเหรอ เล่นก่อน F22 เออ <laughs> สวย M3 นะครับรถถังอเมริกา ทางขวาใช่ไหมไม่ใช่เหมือนได้ยินเสียงปืนที่แบบลูกใหญ่ๆหน่อยอะ เนี่ย รถอัตราจรอะ L44 ป่ะลองไปดูดิ เฮ้ยข้างหน้า Tank Destroyer เป๊ะ โดนหนึ่ง เจ็บอยู่ เป๊ะตายเอาผมก็ตายเหรอ มันยิงเข้าเหรอวะ โอ้โห Valentine บางจังเลย เรียบร้อยครับผมแตก